การได้ขึ้นเวทีรันเวย์ได้ทำ Fashion Show มันมี energy เหมือนดูคอนเสิร์ตอะความตื่นเต้นมันคือเบอร์นั้นสำหรับ Designer ครับ คอลเลกชันใหม่ฮะ ชื่อคอนเซปต์มันคือ Listen to the Future เราเอาเรื่องต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามันเป็น next นะครับ เป็นปัจจุบันและมันส่งผลต่ออนาคต เราสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมทำให้เราพยายามใช้เรื่องผ้ารีไซเคิลเข้ามาในคอลเลกชันเยอะมากขึ้น ที่เราใช้เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือตัวรีไซเคิลจากขวดพลาสติก
เจาะลึกลงไปในเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ พอพูดถึงอนาคตใช่ไหมครับ มันก็อาจจะเกิดการ mutation กลายพันธุ์บางอย่าง ก็เลยตีความลงไปในเสื้อผ้า อย่างเช่น กระโปรงของผู้หญิงอาจจะดัดแปลง deconstruction จากเสื้อผ้าผู้ชาย creative pattern มันขึ้นมาให้เกิดเป็นกระโปรงทรงใหม่ๆ แล้วก็พูดถึงลายผู้หญิงเซ็กซี่บวกเข้ามาในคอลเลกชันด้วยครับ
ผู้ชายของ Greyhound นะครับ ผมมองว่าเป็นความแบบ effortless cool อะครับ คือมีความไม่พยายามมาก ความเป็น future สำหรับผมมันมองได้ถึง cutting ที่มีความเนียบหรือความคม silhouette ที่ชัด สีแดง สีม่วง สีเขียวที่ Greyhound ปกติจะไม่ค่อยหยิบสีมาใช้มากขนาดนี้
อย่างที่บอกอะครับว่ามันหลายปีแล้วเนอะที่แบบ Thai Designer ไม่ได้ทำ Fashion Show ถ้ามีโอกาสได้มาดูก็คืออยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจริงๆ คนที่มันอัดอั้นกันมา 2-3 ปี มันจะระบายออกกันยังไงว่ามันน่าสนใจมากนะอีเวนต์นี้